สวัสดีค่ะ แม่อิ่มจากญี่ปุ่นนะคะ ค่ะ วันนี้ก็มาชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะทำชาวันมุชินะคะ ก็คือไข่ตุ๋นญี่ปุ่นค่ะ ค่ะ ง่ายๆนะคะ ส่วนผสมมีแค่นิดหน่อยเองนะคะ รับรองนะคะ สูตรนี้เด้งนุ่มละมุนลิ้นมากค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมก็มีไข่ไก่ธรรมดานะคะ นี่ก็เป็นพวกท็อปปิ้ง มีเนื้อปลาขาว กุ้งนะคะ เมื่อกี้ก็เป็นไข่ปลาแซลมอนนะคะ อิกุระนะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ แล้วก็ใบมิซึบะค่ะ อันนี้ปลูกเองค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปก็คือชิโรดาชินะคะ อันนี้ก็เป็นดาชินะ อิ่มใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ อร่อยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า 200 ml นะคะ ค่ะ ตามรูปเลยนะคะ ก็ส่วนที่ผสมนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ วิดีโอก็ดูมัวๆหน่อยนะคะ มือใหม่ค่ะ <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ มาหั่นนะคะ หั่นชิ้นพอคำ เพื่อที่จะไปแต่งบนหน้าไข่ตุ๋นนะคะ แล้วก็หั่นให้เรียบร้อยค่ะ นี่ปลูกเอง <laughs> เอาไว้ใส่โรยหน้าไข่ตุ๋นนะคะ ค่ะ นี่เราก็จะมาเอาแบบง่ายๆเลยนะคะ คือจะเอาดาชิเนี่ยมาผสมกับน้ำค่ะ ดาชิก็ใช้ 30 ml นะคะ ค่ะ ตวงไปเลยนะคะ อิ่มตวงใส่ที่ตวงเนี่ยค่ะ 30 ml นะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ก็จะมัวๆหน่อยนะ <laughs> เบลอๆหน่อยค่ะ ก็เอาใส่ในน้ำเลยค่ะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็มาตีไข่นะคะ ไข่นี่จะใช้2ใบนะคะ 2ใบก็จะได้ไข่ตุ๋น2ถ้วยค่ะ เบอร์ M ค่ะ ไข่นะคะ ก็ตีให้เข้ากัน ง่ายๆนะคะ ค่ะ ก็ค่อยๆใส่ดาชิลงไปนะคะ ที่ผสมน้ำไว้ วิดีโอชัดแล้ว โอ้ย อาริงาโต ค่ะ ใส่ดาชิลงไปนะคะ แล้วเราก็ผสมให้เข้ากันค่ะ จะได้ยินเสียงแทรกหน่อยนะคะ ลูกกับสามี <laughs> นี่นะคะ แล้วก็เตรียมถ้วยค่ะ เพื่อจะมากรองไข่ตุ๋นใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็ตีให้น้ำ ให้ดาชินะคะ ผสมกับไข่ให้เข้ากันนะคะ นี่ ใส่ถ้วยเดิม ใส่แก้วเดิม แล้วเราก็จะกรองค่ะ อิ่มใช้ที่กรองตาห่างนิดนึงนะคะ ถ้าถี่เกินไปเนื้อไข่มันจะไม่หลุดเข้าไปค่ะ อันนี้ก็คือปลาเนื้อขาวเนี่ยนะคะ ที่เราลวกไว้แล้ว กุ้งก็ลวกไว้แล้วนะคะ ค่ะ ใส่ก้นถ้วยก็ใส่ปลาก้นถ้วยนะคะ ส่วนกุ้งนี่เราจะมาแต่งหน้าค่ะ ใส่ปลาลงไป เราจะตุ๋นพร้อมไข่ตุ๋นเลยนะคะ ปลาทาระค่ะ อันนี้ เราก็จะกรอง <laughs> เสียงดังกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก ลูกกับสามีเล่นกันอยู่ค่ะ นี่เราก็จะกรองนะคะ ถ้าเป็นตะแกรงตาถี่เกินไปเนื้อไข่มันจะไม่หลุดลงมาค่ะ มันจะกรองแล้วมันจะแบบมันไม่หยดลงมาค่ะ มันต้องเป็นห่างๆหน่อย แต่ไข่ตุ๋นเนื้อก็จะเนียนเหมือนกันนะคะ แล้วก็กรอง ต่อมานะคะ เราก็จะมาต้มน้ำนะคะ ใส่น้ำประมาณนี้นะคะ เอ็มก็ใช้หม้อแบบนี้นะคะ ค่ะ เอาตามที่สะดวกเลยค่ะ แต่หม้อมีก้นแบบนี้ก็จะทำให้ไข่ตุ๋นสุกเร็ว อันนี้นะคะใช้อลูมิเนียมฟอยล์ค่ะ ฟอยล์นะคะ ก็เอามาตัด เราจะปิดฝาไข่ตุ๋นนะคะ ใช้ฟอยล์ดีกว่าฝานะคะ เพราะว่าฟอยล์จะทำให้สุกเร็วค่ะ ตัด ปิด ทำให้หน้าไข่ตุ๋นสวยด้วยค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราก็ตั้งเวลาไว้นะคะ 10 นาทีค่ะ อิมบอกก่อนว่า ไฟตอนแรกเปิดน้ำให้น้ำเดือดจัดเลยนะคะ พอเราเอาไข่ลงเนี่ยแบบประมาณนี้ค่ะ พอเวลาเราเอาถ้วยไข่ลงไปตุ๋นนะคะ เราค่อยเบาไฟให้อ่อนๆหน่อยค่ะ อ่อนกลางๆอะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลางมาก ประมาณไปทางอ่อนนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อิ่มขอข้ามขั้นตอนมานะคะ อันนี้คือ อิ่มตุ๋นมาเรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้นะคะ ก็เห็ดหอมกับกุ้งเนี่ยเอาไว้ข้างบนค่ะ แล้วก็ตุ๋นต่ออีก1นาทีนะคะ ให้เขาสุกค่ะ แล้วก็ยกลงมาแบบนี้นะคะ อิ่มไม่ได้ถ่ายไว้ขอโทษนะคะ ค่ะ แบบนี้นะคะ และเราก็จะมาแต่งหน้านะคะ ด้วย อิกุระของเราชอบมากเลยนี่ นะคะ จริงๆแล้วต้องมีคามาโบโกะด้วยนะคะ แต่ว่าอิ่มลืม <laughs> ไข่ตุ๋นต้องมีนะจริงๆแล้ว แต่ก็แล้วแต่ค่ะ ใครจะชอบใส่แบบไหนก็แล้วแต่นะคะ นี่ค่ะ จัดไปเต็มๆ แล้วก็วางใบมิซึบะนะคะ อันนี้จะตุ๋นพร้อมไข่ตุ๋นก็ได้นะคะ แต่อิ่มเอามาแต่งหน้า แต่ถ้าเราตุ๋นพร้อมไข่มันก็จะหอมๆหน่อยนะคะ นี่เสร็จแล้ว ไข่ตุ๋นเสร็จแล้ว ดูเนื้อสัมผัสนะคะ โอ้โห แบบนี้ใช่เลยใช่ไหมคะ นุ่มมากค่ะ ขอบอกนะคะ สูตรนี้นะคะ รับรองเลยนะคะ ทำบ่อยค่ะ ลูกกับสามีชอบมากเลย หมับ
なんだ、
<laughs> มาให้ตัวเล็กกินแล้ว
はい。こんにちは。みんなもこれ食べる？
ふうて。
美味しいですよ。
ふうて。
美味しいです。
こうやって。
ค่ะ ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนะคะ ค่ะ ก็มือใหม่นะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าทำอะไรผิดพลาดไป ค่ะ มาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ไว้คราวหน้าจะต้องทำให้ดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ มือใหม่หัดถ่ายนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ เมียตาโฮมค่ะ บ๊ายบาย